หาแนวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ มาฮอดบ้านหลังปิดร้านอีพ่อบอกว่า นี่จ้ะ
มันหักลงแฮงเลยนะพ่อ
สาเหตุต้นเหตุของเราเบิ่งบักพร้าวกว่าสิใหญ่มาได้
มันจะเกิดบ่นี่
เอ้ย ถูกตัวดีเจาะเข้าไปแล้วยอดหักเลยจ้ะ พ่อใหญ่ไทยกะเตรียมตัวล่า เธอเจาะของฉันใช่ไหม เธอจะไม่มีวันได้ขยายพันธุ์อีกเด็ดขาด เพราะฉันจะ <laughs> ดับแนวแท้ๆ ให้ดับไปเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่ดับแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ทนอยู่นานมาก อันนี้คือด้วงมะพร้าวนะคะ ที่เขาเขาจะไปเจาะต้นมะพร้าวนะคะ เขาสิไปเจาะต้นมะพร้าวแล้วเนี่ย ยอดมะพร้าวมันหัก ก็คือมะพร้าวต้นนี้ก็คือตายนะคะ บอกเลยนี่ เบิ่งว่ามันกินจนมันหักเบิด อันนี้เราก็จัดการเป็นมือสังหารช่วยพ่อใหญ่ไทยนะคะ วันนี้ นี่ได้ตัวเขาจะเอาตัวใยมะพร้าวนะคะ มาห่อหุ้ม นี่มันก็จะเป็นตัวเนี้ยเหมือนดักแด้ด้วยค่ะ ถ้าไผไอ้บ่มักก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ตัวเขาอาจจะดิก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 นี่เราก็มันจะอยู่ตามตามซอกตามมุมนะคะ นี่ทุกคน เบิ่งพ่อใหญ่ไทยก็อ้าวเคลียร์เคลียร์มาให้ค่ะเนี่ยเขาจะห่อห่อแล้วแกะออกมามันจะเป็นตัวขาวๆแบบนั้นนะคะ นี่นี่แล้วมันแบบว่าแน่นแห้งด้วยจ้ะจักมันออกมาได้จั่งใดเบิ่งแน่นแรงมากนะคะ เราจะเอาไปทำอะไรทุกคนรอดูนะคะ นี่ก็คือแกะไปแกะไปเลย กินข้าวกับอิหยัง บรรยากาศบ้านเราตอนเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นมะพร้าวก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้ก็คือน้อยแล้วนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เราก็ยังทำการฟันอยู่นั้น <laughs> ยุงกับก่อยเพราะยุงนะคะ นี่แหละค่ะอยู่บ้านเฮาก็อยู่มอๆแม่ๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ พอได้หัวพอได้เถียงกัน ตันตะแรนตะแตนตะแตนจ๊ะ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 เถียงกันไปนำเฮ็ดไปนำ <laughs> ตามประสาบ้านเรานี่ อันนี้ก็ได้แล้ว มันจะมีตัวนั้นตัวดำๆมันก็สิเป็นตัวแบบ คือโตมันแก่เด้อจ้ะเด้อ มันก็จะได้ดุ้งดุ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งปิ้ง นี่ ขออภัยในความที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบนะคะ อันนี้เป็น